มาพบกับช่วงที่ 2 นะครับ ถ้าท่านสนใจและเลือกแล้วนะครับ ที่จะใช้บริการการไกล่เกลี่ยของศาลจังหวัดสตูล คลิปนี้ขอใช้ชื่อว่า เตรียมตัวอย่างไรในการไกล่เกลี่ยนะครับ อยากให้ทุกท่านเตรียมใจไว้ก่อนนะครับว่าความขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ทุกๆที่ที่มีสิ่งมีชีวิตนั้น ความขัดแย้งจะเกิดขึ้นตามมาเสมอ คลิปนี้ขอนำเสนอชุดความคิด 2 อย่างหลักนะครับ ที่ประชาชนที่มีความขัดแย้งนั้น มักจะติดกับดักทางความคิดนี้ครับ ประการแรกนะครับ คนที่มีคดีความคนที่มีความขัดแย้งนั้น มักเข้าใจไปว่ามันคือการต่อสู้กันระหว่างความดีกับความเลวครับ ลองทบทวนดูนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยนั้น เชื่อว่าเคยทำสิ่งดีๆให้กับโลกนี้กันทั้งนั้นครับ เคยให้เงินขอทาน เคยจูงคนแก่ข้ามถนน เคยทำในสิ่งที่ดีๆ ต่อเพื่อนมนุษย์คนอื่นนะครับ เหตุที่มนุษย์มีความขัดแย้งนั้น จึงไม่ใช่เรื่องของการมาปะทะกันระหว่างความดีกับความเลวเสมอไปนะครับ สิ่งนั้นผมขอเรียกว่ามนุษย์ย่อมติดกับดักทางความคิดได้ครับ และกับดักทางความคิดนั้นก็เป็นธรรมชาติพื้นฐานนะครับ ในการไกล่เกลี่ยนี่แหละครับที่จะช่วยให้ทุกท่านนั้นได้คลี่คลายได้สร้างองค์ความรู้ครับว่าจริง ๆ แล้วความขัดแย้งมันเกิดจากสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์ง่ายๆครับมนุษย์ทุกคนมีความเห็นแก่ตัวมนุษย์ปกป้องตัวเองก่อน มนุษย์มีขีดจำกัดในการสื่อสาร ซึ่งทำให้การสื่อสารอาจจะขาดประสิทธิภาพทำให้ความขัดแย้งก็เกิดขึ้นได้โดยง่าย และตัวอย่างอื่น ๆ ที่จะนำเสนอท่านในการไกล่เกลี่ยนะครับ ประการต่อมานะครับ การที่ท่านและคู่ขัดแย้งนั้น มาศาลนั้นก็เกิดจากการที่ถือข้อมูลต่างกัน ท่านก็เลยพลอยคิดว่าข้อมูลที่ท่านถืออยู่เป็นความจริงนะครับ และอีกฝ่ายหนึ่งเป็นการโกหกนะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ บางครั้งจุดที่ยืนมองต่างกันช่วงเวลาที่มองต่างกันเหมือนเลข6และ9นะครับ ที่ท่านดูอยู่นะครับ แต่ละฝ่ายนั้นก็ยืนยันข้อมูลของตัวเอง ทั้งที่ความจริงแล้ว แต่ละฝ่ายนั้นไม่มีใครโกหกเลยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าบางครั้งนั้น การทำข้อมูลให้ตรงกัน เป็นปัจจัยที่ทำให้ความขัดแย้งคลี่คลายครับ และมันจะเกิดขึ้นในกระบวนการไกล่เกลี่ยเท่านั้นครับ เพราะในการต่อสู้คดีนั้น ท่านก็จะพูดแต่ความผิดพลาดความเลวร้ายของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ต่อให้ท่านมีจุดอ่อนอยู่บ้าง และก็รับรู้จุดอ่อนนั้นด้วยความที่อยากชนะ ท่านก็จะมองข้ามมันไปนะครับ นี่แหละครับกระบวนการไกล่เกลี่ยที่จะช่วยให้ท่านนั้นได้คลี่คลายนะครับ ได้สร้างองค์ความรู้ แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้น แม้ว่าพูดต่างกัน ก็ไม่ใช่เรื่องของการโกหกครับ ตัวอย่างทั้งหมดนี้อยากให้ท่านเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับว่าเมื่อมาใช้บริการของการไกล่เกลี่ยแล้ว อย่าเพิ่งมองว่าอีกฝ่ายเป็นคนเลวครับ อย่าเพิ่งมองว่าอีกฝ่ายหนึ่งโกหกครับ และท้ายที่สุด มามองความขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมชาติกันนะครับ หากท่านเตรียมตัวเตรียมใจเช่นนี้ได้แล้ว เชื่อว่ากระบวนการไกล่เกลี่ยที่รอให้บริการท่านอยู่นั้น จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ ท้ายที่สุดส่งกำลังใจให้ท่านอีกครั้งนะครับ ให้ท่านก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้นะครับศาลจังหวัดสตูล พร้อมที่จะให้บริการงานไกล่เกลี่ยกับทุกท่านด้วยความเต็มใจครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ